เกิดอะไรขึ้นครับ
มาเดินซื้อของที่โลตัสนะคะ น้องบีมง่วงมาก นอนในรถเข็น ตัวก็ยาว
<laughs> หัวเราะมากเดี๋ยวตื่น
เราจะเจ็บขา
ง่วงจัดดีแล้วเขานอนเอาแรงเขาว่าเขารู้ว่าเย็นต้องไปเล่นของเล่นไง
เดี๋ยวแวะดูแพมเพิร์ส
ไม่ไม่
เข้าไม่ได้